กิจ ศึกษาร่วมกัน ของที่มีเยอะ แล้วก็ยิ่งผมมา ผมก็เอาสภาฐานกว้างมาอีก เพราะฉะนั้นอันนี้อยากเปรียบเทียบไปเห็นนะสั้นๆแค่นี้เชิญครับต่อเลย
ก็ท่านรองแล้วก็ผู้บริหารของราชภัฏจอมบึงนะครับผมอาจารย์แมนทางภาคเหนือนะ ท่านหลายท่านคงทราบว่าระบบท่านอธิการไม่จำไม่ได้ว่าท่านนำยุทธหรือใครนะเริ่มแรกนะครับว่าจะนำเสนอ ก็เลยมาตั้งหน่วยเขาเรียกว่าหน่วยวิจัยนะฮะและนวัตกรรมและพัฒนา
เรียกว่าเราต้องเตรียมบัณฑิตของเรานี่ผมประทับใจตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยมันต้องณวันนี้มันเป็น
อาจารย์นะฮะ ซึ่ง คิดว่าได้แนวทางอันนี้ยังไม่ได้ไปดูนะ ฟังจากที่ท่านเล่าและนำเสนอนะ
ในรอบ TCAS 1เนี่ยว่าเป็นผู้จบการศึกษาเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งมีที่เดียวในประเทศ นะครับ
รับไปเรียนเลย
ที่เดียวในประเทศ อันนี้แห่ง อันนี้ตัวหลักสูตรเอง มีวิธีการคิดไม่ได้คล้ายกันในลักษณะนี้
ใจนะที่ได้เห็นสภาพความเป็นจริงเห็นความ ตั้งใจของมุ่งมั่นของบุคลากรนะ
วันนี้นะครับ ถือว่าท่านมีเทมที่มาถูกทางมากเพราะในอนาคตเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเริ่มเป็นสายของมันโดยเฉพาะเลยนะเป็นสายมาตั้งแต่ประถมจนกระทั่งถึง มหาวิทยาลัย
แต่ครั้งแรกเนี่ยเราไปฝรั่งเศสผมให้ข้อคิดอยู่นี้ คือเด็กไทยเนี่ยเวลาทำงานช่างเนี่ย
ส่งเสริมการวิจัยนะคะ งานส่วนใหญ่ก็ จะดูเรื่องของแผนงบประมาณนะคะ
ท่านนายกสภาก็กรุณาให้มาเป็นเลขานุการสภามหาวิทยาลัยนะคะก็ นอกจาก
อีกประโยชน์หนึ่งครับ
ครับต่อไป
ก็เลยใช้ครับที่ท่านผอพูดนะครับถ้าทางที่เข้ามาเสริมนี่คือจุดเด่น ครับผม
ก็ออกไปทำงานก่อน แล้วก็กลับมาเพื่อไปหาประสบการณ์ในเรื่องของประสบการณ์วิชาชีพของตัวเองนะครับที่เกี่ยวกับตัวของ
เขาไม่แคร์ปริญญาเพราะเขาเรียนผ่านออนไลน์ได้หมดแล้วเพราะนั้นทำไงจะจูงใจ
สูงครับ นี่ก็เป็นไฟฟ้าของท่าน process ที่ต้องเรียน เป็นในกลุ่มเด็ก15คนเด็ก
อาจารย์ถากรลองดู
เอานักศึกษาจอมบึงมาร่วมผลิต
ได้
พยายามต้องเรียนให้เหมือนเยอรมัน
เวลาเด็กเข้ามา
เพราะฉะนั้นเด็ก
สถานีนี้ก็เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการใช้หุ่นยนต์
ยังมีความชื้นอยู่ยังไม่แห้งเนี่ยเข้าเตาอบเนี่ย แตก บิดเบี้ยว ต้องมาปั้นใหม่ อันนี้เป็นหน่วยหนึ่งของกรมอุตสาหกรรม เหมือนที่บอกเป็นของเขา
จะทำให้มีเวลา ในการสอนนะ
เขียนโปรแกรม control
เอาเข้าใจว่า
ออกแบบ
ทุกคน
ที่ MIT
แล้ว
ห้องเรียน ไม่มี
เจอ
สั่งผลิต
แล้วก็เข้า
สั่งผลิต
อย่างเงี้ยครับ
Inventory
ใช่
Inventory cost
9ครับ อันนี้คือการ ครับแล้วก็30หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น capping กันเพราะว่า
จารย์ลองดูจะแลกนามบัตรแลกอะไรกับ key person ที่เนี่ย โอเค คือความพร้อมเขานักศึกษาต่อคนต่อเครื่องเนี่ย
1 2 3 4 5 6
10 บวก 1
แล้วก็ไม่ใช้
basic จะเริ่มตั้งแต่การ control
มันเป็นสถานที่ดูงาน
ตัวนี้ครับใช้งาน
ใครไปมาเชียงใหม่ก็ต้องมา เกาหลียังใช้อยู่ ผม
ผมอยากจะอธิบายความให้ฟังนะว่าเขา
ตัวปลายที่เรามาติดเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับคือห้องนี้เป็นห้อง basic ก่อนนะครับพอเด็กใช้ basic เป็นเด็กบานที่เป็น ตัว palletizing นะครับเอาหุ่นเนี่ยไปจับ pallet นะครับอันที่สองก็จะเป็น milling
มันไม่ได้อยู่นิ่งๆไง
เด็กก็ ทดลองในการ 2 ปีตามครับพิมพ์ชื่อตัวเองนะพิมพ์ชื่อตัวเองนะ ใส่ weight น้ำหนักนะฮะ
มันเป็น 3D printing ในตัวเลย
อันนี้เราเอาพลาสติกมาแปรรูปนะครับ พลาสติกที่มันชิ้นๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปอบ มันจะได้แข็งขึ้น แล้วก็ มันก็เรียงนี้เข้ามาที่
ต้องรอให้มัน
เวลาเข้ามาก็จะได้
เราเทคครบได้ครบ
วัสดุศาสตร์
แล้วเราเคลือบด้วยอะไร
นี่นิกเกิลโครเมียมโบรอนซิลิคอน ด้วยวิธีที่แปลกๆนิดนึงเขาไม่ให้เราใช้แล้ว เราคู่แข่งเขาเอาไปใช้ เอามาเล่น
ที่จะเป็นผู้ผลิต
ก็ถ้าเราทำ3 เฮิร์ตก็ 27 วันถ้าเราทำ1 เฮิร์ตก็นั่นแหละเกือบเดือนกว่า ก็ เพราะตามมาตรฐานอยู่แล้วเพราะมาตรฐานนั้น